Mari-P Channel
ทายซิว่านี่ลูกใครตอนที่ยี่สิบสองความจริง ด้านใด สงบใจไม่ได้เลยไหนจะเรื่องไอ้พ่อเด็กไหนจะเรื่องแต่งงาน ผมพยายามสงบใจเพื่อที่จะไปถามตอนเช้าแต่มันทำไม่ได้ไงผมเลยตามมาอุ้มยายนีอามาที่ห้องของผมเพื่อไปเคลียร์ให้รู้เรื่องต้องให้ชัดเอามันให้เคลียร์ เออเออท่านใดจะเอาฉันไปไหน คนที่ถูกอุ้มสะดุ้งตื่นแล้วถามผมด้วยความตกใจแต่มันไม่ได้รับคำตอบอะไรจากผมไม่ได้อยากระเบิดลงใส่เธอตรงนี้เดี๋ยวหนูยุยจะตื่น เมื่อเข้ามาถึงห้องผมผมก็โยนเธอลงเตียงทันทีการกระทำของผมถูกเธอมองด้วยแววตาสงสัย ทำไมเธอชอบทำหน้าใสซื่อใส่ฉันนักแววตาใสซื่อของเธอมันกำลังซ่อนอะไรเอาไว้นี่อาผมตะครุบร่างของเธอทำให้เธอต้องพยายามจะตะกายหนี ฉันไม่มีทางให้เธอหนีไปจากฉันได้หรอก ผมกระชากขาของเธอทีเดียวเธอก็กลับมาอยู่ใต้ร่างของผมเช่นเดิมผมจะไม่ยอมให้เธอหนีผมไปแต่งงานได้หรอกนะ ฉันไม่เคยคิดจะหนีเลยนะ พิสูจน์สิผมตะคอกใส่เธอเสียงดัง ยังไงจะให้ฉันพิสูจน์ยังไงฉันอยู่ตรงนี้ ไกลท่านใดแบบนี้ ฉันจะหนีไปยังไง ฉันจะไม่ทิ้งท่านใดตอนที่ท่านใดกำลังทุกข์แบบนี้หรอกทำไมถึงชอบคิดว่าฉันจะหนีนัก เออฉันไม่รู้แล้วว่าอันไหนเธอพูดจริงผมกดเสียงต่ำมองหญิงสาวที่ทำหน้าไม่เข้าใจว่าผมกำลังหมายถึงอะไร เธอแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรสักอย่าง ฉันเข้าใจว่าตอนนี้ท่านใดเครียดนะแต่ฉันจะไม่ทิ้งให้ท่านใดเจอเรื่องนี้คนเดียวหนูยุยก็จะไม่ทิ้ง แล้วแขนเล็กๆก็ดึงผมลงไปกอดอย่างวิสาสะ อะไรไม่ทิ้งอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้เครียดเรื่องอะไรเลยผมเครียดเรื่องเธอนั่นแหละปกปิดอะไรอยู่นี่อา คังจีซอกคือค่ะผมถามเธอออกไปตรงๆเธอคลายอ้อมกอดจากผมทันทีแล้วมีสีหน้าตกใจไม่น้อยเลย ตอบมาสินีอาตอบฉันมา คนที่จะมารับหนูยุยไปเลี้ยงค่ะ ฉันพาหนูยุยหนีมาเพราะฉันไม่อาจจะให้ใครมาเอาหนูยุยของฉันไปได้ ท่านใดถามก็ดีแล้วตอนที่ฉันตั้งท้องพ่อของฉันโกรธมากเพราะฉันไม่รู้ว่าพ่อเด็กเป็นใครไม่รู้ว่าคืนนั้นเป็นท่านใดหรือท่านไร ฉันได้แต่เก็บความลับเรื่องพ่อของลูกเอาไว้ตลอด พ่อของฉันทนไม่ได้ ไม่อยากให้ฉันมีหนูยุยเพราะฉันดูแลคนเดียวคงไม่ไหวเลยหาคนมาอุปการะเป็นคู่รักเชื้อชาติเกาหลีฉันอุ้มท้องมาอย่างดีตั้งเก้าเดือนแต่พอวันที่เขามาจะเซ็นรับเป็นพ่อเพื่อจะพาหนูยุยไปจากฉัน ฉันก็ทำใจไม่ได้ พาลูกหนีมาตัวเปล่า <laughs> โง่ไหมคะ แล้วฉันก็ไม่กล้ากลับบ้านอีกเลย เนียพูดออกมาด้วยรอยยิ้มแต่ดวงตาของเธอยังเศร้า ก่อนจะคลอไปด้วยน้ำตาอยากจะปลอบเธอแต่มันช่างเป็นอะไรที่ผมไม่เคยชินเอาซะเลย ต่อจากนี้ไปเธอจะไม่ต้องหนีอีกแล้ว อยู่กับฉัน เฮ้ย อย่ามาทำเป็นเท่ให้หัวใจฉันเต้นนะ ออมกอดเล็กโผล่เข้ากอดผมแล้วร้องไห้ออกมา เธอต้องทนเจออะไรมากมายในตอนที่ผมทำตัวเละเทะ ผมได้แต่อยู่เฉยๆให้เธอร้องไห้ให้พอ น้ำตาอุ่นๆที่ซึมไหลผ่านเสื้อที่ผมใส่จนเปียกชุ่ม ชอบฉันนะดิยายป้าขนมเค้ก ที่จริงฉันชอบเค้กเธอนะ ผมตบหลังของนีอาอย่างเงอะเงอะงะงะคนอะไรปลอบผู้หญิงด้วยเรื่องเค้กวะ เอาเถอะ แค่นี้สำหรับผมก็เต็มกลืนแล้ว ใครไปชอบท่านใดกัน ไม่ได้ชอบสักหน่อย แต่ถ้าท่านใดชอบขนมเค้ก <laughs> ฉันทำให้กินบ่อยๆก็ได้นะ เอ้ย อยากจะชวนทะเลาะต่อนะ แต่เห็นเธอกอดผมขนาดนี้แล้ว ผมก็อยากจะพยายามเป็นคนอ่อนโยนเพื่อเธอบ้าง อย่างน้อยก็ปลอบเธอตอนร้องไห้ก็ยังดี นี่ผมเป็นอะไรเนี่ย จะยอมเชื่อที่ยายนี่พูดง่ายๆงั้นเหรอ ความคิดมันสวนทางกับความรู้สึก ผมควรจะทำยังไงดี ทันใดคะ ว่า คลืด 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 สายที่เข้ามากระทันหันทำให้เธอรีบเงียบ เพื่อให้ผมรับโทรศัพท์ก่อน เคนคอลลิ่ง สายสนทนา ว่าไง กูหวังว่าจะสำคัญนะ ทันใด ประวัติคุณนีอาโดนขุดแล้วครับ ตอนนี้ข่าวเรื่องของเธอท้องกับผู้ชายที่ชื่อคังจีซอกแพร่กระจายไปหมดแล้ว น่าจะเป็นข้อมูลจากพวกโรงพยาบาลที่หลุดออกมา ผมว่าเราโดนโจมตี พวกไม่หวังดีเห็นแผลเรา มันเลยพยายามจะตีนะครับ กูเห็นก่อนหน้ามึงแล้ว กูเตรียมจัดการเรื่องนี้เอาไว้แล้ว ตอนนี้กำลังเคลียร์กับนีอาอยู่ แค่นี้นะ จบสายสนทนา นีอา เรื่องมันเริ่มขยาย เพราะคังจีซอก งานนี้ถ้าฉันแก้ไม่ได้ ฉันจะต้องปล่อยเรื่องนี้ให้ผู้ใหญ่จัดการ มันอาจจะไม่เป็นผลดีต่อใครทั้งนั้น หวังว่าเรื่องที่เธอเล่ามาจะไม่โกหก <sighs> เวลาที่เราสะดุดล้ม คนที่รอซ้ำมันจะกระหน่ำมาอย่างทีรัว ครั้งนี้ก็เช่นกัน ฉันสาบานค่ะ ฉันไม่ได้โกหก หวังว่าฉันเชื่อใจเธอแล้ว เธอจะไม่ทำให้ฉันเป็นคนโง่ที่ยอมเชื่อใจนะ เพราะว่าฉันรักหนูยุยไปแล้ว ประโยคของผมทำให้นีอาเผยรอยยิ้มด้วยคราบน้ำตา ดีใจจังเลย ฉันเห็นทุกคนมางานวันเกิดของหนูยุยปีนี้ ฉันตื้นตันมากเลยค่ะ ที่ทุกคนรักหนูยุย โดยเฉพาะท่านใด ใบหน้ารูปไข่ช้อนมองผมน้อยๆ แววตาหวานที่มองมา มันทำให้ผมคุมตัวเองไม่ได้ แม้จะยังสับสน ผมประกบริมฝีปากเล็กๆ ซึ่งเธอก็ขยับตาม จูบตอบมาช้าๆ ไม่ได้ต่อต้านแบบที่ผ่านมา เธอไม่ต่อต้านผมแล้ว มันแปลว่าผมชนะแล้วหรือเปล่า แล้วถ้าผมชนะ จะหมดความสนใจในตัวเธอไหมนะ ผมถอนจูบจากหญิงสาวที่ตอนนี้มีสีระเรื่อกลืนกินไปทั่วใบหน้า เธอมีท่าทีเขินอายที่ผมมองว่าน่ารัก เธอไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ยั่วยวน แต่ผมกลับมองว่าเวลาที่เธอเขินอายแบบนี้ น่าขย่ำเหลือเกิน อธิบายไปหมดแล้ว ไปนอนกับลูกได้หรือยังคะ ใครจะให้ไปนอนกับลูกกัน พิสูจน์ให้เห็นหน่อยสิ ว่าเธออยากอยู่กับฉัน ผมกระชากร่างบางให้พลิกขึ้นมาอยู่บนตัวผม ทำเอาเธอถึงกับเงอะงะไปเลย ผมเลยต้องถลึงตาใส่เธอเพื่อบอกให้เธอทำสักที ผมไม่ได้บอกนะว่าจะให้เธอทำอะไร แต่เธอก็เลือกที่จะหอมเบาๆที่แก้มของผม อย่างคนที่ทำอะไรไม่ถูก ก่อนจะไล่จูบเบาบางเพียงแค่ริมฝีปากสัมผัสลงมาถึงคอ เยนี่คิดลามกกับผม ผมไม่ได้บอกว่าให้เธอปั้มผมสักหน่อย คิดไปเอง อะไรแค่นี้ไม่เห็นรู้สึกเลย ก็ฉันไม่เคยชินกับการเป็นคนทำอ่ะ ก็นอนเฉยๆจนเคยชินไง ทำไปเลยปะ และแล้วเช้าวันต่อมา ในเช้าวันนี้ข่าวยังคงโหมกระหน่ำนีอาได้แต่ก้มหน้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น ทำให้ผมต้องรวบเอวของคนที่เหม่อลอยมาไว้ในอ้อมกอด รอดูตอนบ่าย ฉันห่วงความรู้สึกหนูยุยค่ะ ไหนจะคนอื่นๆในบ้านนี้ที่ท่านดีกับหนูยุยมาก ท่านใดคิดว่าฉันควรจะคุยเรื่องนี้กับคุณนายไหมคะ ทำหน้าแบบนี้อีกแล้วจะเครียดอะไรนักหนา เรื่องเกิดมาแล้วเครียดไม่ได้ช่วยอะไร มันต้องแก้ปัญหาสิ ไปเล่าให้แม่ฉันฟังก็ดี ไอ้ไดมึงเอาอุลิกูแฮกเข้าโรงพยาบาลทำไม เสียงของพ่อผมที่โวยวายแต่เช้าไม่เห็นอกเห็นใจคนนอนน้อยเลย เสียงดังมันจี๊ดประสาทนะดี การมาของคนเป็นเจ้าของบ้านทำให้นีอารีบผลักผมออก ก่อนจะแยกตัวไปที่อื่น เพื่อให้ผมกับพ่อได้คุยกัน แก้ปัญหาที่มันกำลังจะบานปลายไง เวลาของผมเหลือแค่สองวัน มีอุลิมันทำให้เร็วขึ้น ต่อให้ไม่มีอุลิ ผมก็ทำเรื่องนี้ได้ ดีอย่ามาโมโหผมได้ไหม มันปวดประสาทคนนอนน้อย ผมแก้ปัญหาที่เกิด แล้วก็แก้ปัญหาของตัวผมเองด้วย เราจะปล่อยให้มันยาวนานกว่านี้ไม่ได้ คนที่รอซ้ำเรามันกระหน่ำใส่เรารัวๆแบบนี้ ถ้าไม่รีบทำอะไร ได้กินเวลาไปอีกยาวแน่ มึงอาจจะยังไม่เข้าใจ มึงกู้อุลิแบบสมบูรณ์แบบไม่ได้ เพราะตอนนี้บ้านเราใช้ระบบความปลอดภัยตัวอื่น ข้อมูลที่เยอะเกินไปจะทำให้อุลิมาใช้ข้อมูลส่วนกลาง มันจะทำให้คนอื่นเจาะเข้าข้อมูลส่วนกลางของเราได้ด้วย ผมรู้แล้ว ผมจะใช้อีกแค่สองวัน ฮาร์ดดิสก์เต็มเมื่อไหร่จะเลิกใช้ทันที คังจีซอกคือใคร อ่า ในที่สุดพ่อผมก็พูดเรื่องที่อยากจะพูดออกมาสักที อ้อมจักรวาลไปแปดรอบแล้ว ผมเริ่มอธิบายเรื่องคังจีซอกให้ daddy ฟัง ผมเองเชื่อเธอก็จริง แต่มันก็ไม่ได้สนิทใจ เนื้อเรื่องไทม์ไลน์และความยากลำบากของเธอมันชัดเจน ได้โปรดอย่าโกหกฉันเลยเนี่ย เอา เอาร้านกูไปยกให้คนอื่น กูเผาร้านติ่มซำแม่งเลยดีไหมเนี่ย อ่า เบาได้เบานะดี ดีจะเผาตั้งแต่โรงเรียนยันร้านอาหารไม่ได้ มันคือความโชคดีที่นีอาใจแข็งพอจะหนีออกมา ไม่งั้นลูกผมได้เป็นลูกคนอื่น Daddy ไม่ได้ฟังผมพูดอีกแล้ว เขาเดินไปเลย อะไรวะ อยากรู้แค่เนี้ย เออ กูไปละ ดีจะไปไหน ไปเผาร้านติ่มซำไง เอ้ยรู้ยันบ้านเขาขายอะไร แสดงว่าที่ผ่านมาก็สืบมาพอสมควรแล้วสินะ เราอะร้ายนะดี ยิ่งแก่ก็ยิ่งร้าย โปรดติดตามตอนต่อไป <laughs> ตอนนี้แอดขอตัด Nc ออกนะคะ ไม่งั้นเหลืองแน่ๆเลย มันช่างจะรุนแรงกว่าตอนอื่นๆเฮ้ยอ่านเองยังรู้สึกร้อนเผาๆ ใครที่อยากอ่าน Nc แบบเต็มๆ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ เฮ้ย บอกเลยว่า เฮ้ย น้ำหมักยายจะกระจายแล้ว สุดท้ายนี่แล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ